ผมมีความสุขกับเขามากๆ เขามีคุณภาพและมีคาแรคเตอร์ที่ยอดเยี่ยม ผมหยุดประหลาดใจไม่ได้เลยแหละครับ ที่เด็กวัย 18 ปีแบบนี้ สามารถลงเล่นเกมระดับนี้ได้แบบสบายๆ สวัสดีครับโฟนตุงสตอรี่วันนี้ขอเสนอเรื่องราวของยอดแบ็คดาวรุ่งแห่งทัพเจ้าบุญทุ่มอเลฮานโดร บัลเด้ คำพูดเมื่อช่วงต้นคลิปที่ผ่านมานะครับ นั่นก็คือคำพูดของชาบี้ เอนันเดส ที่ได้กล่าวชื่นชมฟอร์มการเล่นในยอดเยี่ยมของเจ้าหนูอเลฮานโดร บัลเด้หลังจากที่เจ้าตัวโชว์ฟอร์มสุดโหดเหมาคนเดียว 2 แอสซิสต์ในเกมที่บาร์เซโลนาเปิดคัมป์นูเอาชนะเอลเช่ไป 3-0 ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา สำหรับผลงานของเจ้าหนูอเลฮานโดร บัลเด้ในฤดูกาลนี้ครับถือว่าโดดเด่นเป็นอย่างมาก เขาลงเล่นในเกมลาลิกาสเปนไปแล้ว 5 นัดทำไปถึง 3 แอสซิสต์ด้วยกัน เจ้าหนูบัลเด้นะครับทำให้นักเตะตัวเก่าอย่างคอร์ดี้ อัลบาและมาร์กอส อลอนโซต้องนั่งสำรองอยู่ข้างสนาม ในเกมนัดล่าสุดนะครับบัลเด้ทำไป 2 แอสซิสต์เขาจ่ายให้กับโรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้และเมมฟิส เดอปายทำกันคนละประตูในเกมพบกับเอลเช่ส่วน 1 แอสซิสต์ก่อนหน้านี้เขาจ่ายให้กับเลวานดอฟสกี้ยิงได้ในเกมที่พบกับเรอัลโซเซดัด บัลเด้นะครับทำสถิติเป็นนักเตะที่อายุต่ำกว่า 19 ปีที่แอสซิสต์ได้มากที่สุดใน 5 ลีกใหญ่ของยุโรปในขณะนี้ บัลเด้ถือว่าเป็นเพชรเม็ดงามแห่งลามาเซีย สำหรับอเลฮานโดร บัลเด้นะครับปัจจุบันเขาอายุ 18 ปี เขาเกิดที่คาตาโลเนียบาร์เซโลนา คุณพ่อของเขานะครับเป็นชาวกินีบิสเซาส่วนคุณแม่เป็นชาวโดมินิกัน บัลเด้เข้าสู่ศูนย์ฝึกลามาเซียในปี 2011 ในตอนนั้นเขาอายุแค่ 8 ขวบ โดยก่อนหน้านั้นนะครับบัลเด้เติบโตมาจากอะคาเดมี่ของเอสปันยอน เขาอยู่กับเอสปันยอน 2 ปี ก่อนจะถูกบาร์เซโลนาดึงตัวไปร่วมทีม จนกระทั่งในเดือนกรกฎาคมปี 2021 บัลเด้ได้เซ็นสัญญากับบาร์เซโลนาไปจนถึงปี 2024 พร้อมมีค่าฉีกสัญญาจำนวน 500 ล้านยูโร โดยในช่วงปรีซีซั่นซัมเมอร์ปี 2021 ครับ บัลเด้สร้างความประทับใจ และขึ้นมาเป็นตัวเลือกสำรองของคอร์ดี้ อัลบาและมีชื่อติดทีมชุดใหญ่ในฐานะตัวสำรองเกมเจอกับเรอัลโซเซดัดด้วย จนกระทั่งในวันที่ 14 กันยายนปี 2021 ครับ บัลเด้ก็ได้ลงเล่นเกมอย่างเป็นทางการนัดแรกกับบาร์เซโลนาเกมนั้นนะครับเขาลงมาเล่นแทนแบ็กซ้ายรุ่นพี่อย่างคอร์ดี้ อัลบาในเกมรอบแบ่งกลุ่มฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแต่ถ้าว่าเกมนั้นครับบาร์เซโลนาแพ้ต่อบาเยิร์นมิวนิกไป 0-3 และในฤดูกาลนี้นะครับโอกาสของเขาก็มาถึงแล้วนะครับ 5 นัดที่ผ่านมาถือว่าเขาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม และบัลเด้ก็ได้รับการจับตามองเป็นอย่างมากที่จะก้าวขึ้นมาเป็นตัวแทนของสุดยอดแบ็กซ้ายอย่างคอร์ดี้ อัลบา จากนี้ต้องมารอดูกันละครับว่าไอ้หนูบัลเด้จะพัฒนาฟอร์มการเล่นของตัวเองไปได้ไกลขนาดไหนกับบาร์เซโลนา และทั้งหมดนี้นะครับก็คือเรื่องราวของยอดแบ็คดาวรุ่งแห่งทัพเจ้าบุญทุ่มอเลฮานโดร บัลเด้ วันนี้ผมโฟนตุงขอลาทุกคนไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดกระดิ่ง เพื่อจะได้แจ้งเตือนทุกคลิปของช่องโฟนตุง และเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ